ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับเสาร์นี้ก็เป็นเสาร์ ของวันเสาร์นะครับ วันหยุดราชการนะครับสำหรับพี่น้องข้าราชการนะครับหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ สำหรับ ชาวไร่ชาวนาเฮาก็บ่มี มื้อหยุดนะครับก็ มีงานประจำนะครับต้องเฮ็ดทุกมื้อนะครับแต่ละคนนะครับ ตามวิถีชีวิตของแต่ละคนนะครับ ครับสำหรับผมก็งานประจำนะครับ ที่ขาดบ่ได้นะครับก็บ่มีมื้อหยุดต้องเฮ็ดทุกมื้อก็คือ ตื่นเช้ามานะครับก็จะเอา เจ้าออมสินนะครับนี่ก็เจ้าออมสินออกมานะครับกินหญ้านะครับ ตามไปด้วยเจ้าบุญรอดนะครับพูนกินหญ้าอยู่ทางบุญนะครับ ออกกินหญ้ายามมื้อเช้าแล้วก็ยามมื้อแลงนะครับก่อนสิเข้าคอก นะครับตาม วิถีชีวิตของพี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮา นะครับก็ เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ ก็เฮาได้เฮ็ดในสิ่งที่เฮาชอบที่เฮามักนะครับก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็เช้านี้นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ สดชื่นแจ่มใสนะครับหลังจาก เฮ็ดนาแล้วใหม่ๆนะครับนี่นาผมซึ่งเป็นนาดำนะครับ ซึ่งปักดำได้ เสร็จสิ้นมาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับข้าวก็กำลังสิเริ่มเขียวเริ่มแตกกอนะครับในช่วงเช้านี้นะครับอากาศสดใสนะครับแจ่มใสนะครับสดชื่นนะครับ ก็เป็นจั่งใดครับทางบ้านพี่น้องนะครับ ฝนดีบ่นะครับ ฝนดีคือทางพี่บ่ปีนี้รู้สึกว่านะครับ ฝนสิดีนะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับก็ ทำให้ พี่น้องนะครับชาวไร่ชาวนานะครับหัวใจสดชื่นนะครับ ครับสำหรับเช้านี้นะครับก็พบพ้อพี่น้องนะครับส่ำนี้ก่อนนะครับจั่งใดก็ฝาก นะครับติดตามนะครับ ช่องทางของ ทางช่องเทียนทอง ชาแนลนะครับเป็นช่องน้องใหม่นะครับหัดเล่นนะครับก็จั่งใดก็ ฝากพี่น้องให้กำลังใจนะครับครับก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ